Rising up to the sky. I own the night.
ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับแอดมินเซิร์ฟ มายเมโลดี้ นะครับ มา วันนี้จะมาแจ้งปัญหาในการสามอย่างคือเรื่องแรกคือ อ่า คือวิธีหาเงินในเกม เรื่องที่สองก็คือวิธีดูรหัสของ ส่วนวิธีสุดท้ายนะครับ แน่นอนครับ เป็นคำสั่งใหม่ของทุกๆ วี ไอ พี เพราะ แล้วก็มีแล้วก็ ปรับบางอย่างให้ครับ เพราะมีคนเขาขอมา วันนี้พูดกับตัวตักเลย <coughs> วิธีหาเงินนะครับมีสามวิธีด้วยกันนะครับ อ่า วิธีแรกคือฆ่าผีครับผม ซึ่งจะได้ตัวยี่สิบบาท เราสามารถดูได้ทางมุมซ้ายบนครับผม เฮ้ย คนครับ ไม่วุ่นเนื้อครับ อ่า ครับผม สามารถหาในทางบนซ้ายบนครับ คือจริงๆก็ไม่ได้ทำครับ เพราะว่าไม่เห็นมีใครเขาบ่นอะไร แต่ว่าได้มีเช้านี้ครับผม คนนี้ครับ เขาได้บอกมา คือพี่ไม่ได้ต้องการจะเบี้ยวหรืออะไร พี่ไม่ค่อยมีเวลาจะทำจริงๆ แต่วันนี้พี่มี พี่ก็เลยนั่งทำให้แล้ว โอเค ตามนั้นครับ อ่า ไม่ได้จะหนีอะไร โอเคนะครับ กลับมาเข้าเรื่องครับผม วิธีแรกครับผม คือตรงนี้มีคนครับ เราจะไม่วุ่นครับ ริวจะไม่ยุ่ง เราจะหนีมาก่อน อ่า มาทางนี้ วิธีแรกครับ คือฆ่าผี ดูตัวยี่สิบครับ ก็โอเคครับ เฮ้ย ผี วิธีที่สองครับ คือตัดไม้ครับ สามารถขายได้หมดนะครับ ทุกสีนะครับ แต่เรื่องเลขนี้ก็ต้องไปดูเองนะครับ เพราะผมก็จำไม่ใช่เลขของไม้ขาวเหมือนกัน ครับ วิธีง่ายๆครับ เก็บมาพิมพ์เซลล์สามเจ็ด ไม่ต้องมีเลขหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็จะได้ละ ไม้ขาวนี่จะขายได้ละยี่สิบห้าครับ ถ้าเกิดเราอยากขายหลายอันพร้อมกัน เช่นในตัวเรามีสามอันใช่ไหม เราก็พิมพ์เซลล์สามเจ็ด แล้วก็เลขสาม นี่ครับ ขายพร้อมกัน ตอนนี้ตังค์ก็มีสี่ร้อยกว่าครับ ค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึง คืออันนี้จะแบ่งนะครับ ราคาไม่เท่ากัน อันนี้ก้อนละยี่สิบห้าสีนี้ อันนี้ก้อนละสิบ เอ้ย เออ อันนี้ก้อนละยี่สิบครับ ส่วนไอ้สีอีกสีหนึ่งที่มันเข้มๆมานั้นก้อนละสามสิบครับ สามสิบบาทก็เก็บแป๊บเดียวก็น่าจะรวยแล้วนะ อ่า โอเคครับผม มาเรื่องวิธีที่สองแล้ว สุดท้ายครับ เป็นวิธีที่ ผมคิดว่าง่ายแสนง่ายมากครับ วิธีนี้ ซึ่งใคร พูดว่าเซิร์ฟนี้หาเงินยากนี่ผมจะ เอาไม้บรรทัดตีปากมันทีเลย เพราะว่ามันไม่ได้ยากครับผม อ่านี่ดูวิธี เอาน้ำมันนะครับ เติมนี่เข้าไป ให้มันทำงานครับ ถ้าทำงานพวกนี้มันจะทำงานไปด้วยใช่ไหมครับ กดเงินมาก่อน อ่า กดเงินครับ วิธีขายครับ คือเราก็ต้องรู้เนาะว่าเลขนี้มันเลขอะไร เงินนี่ขายได้นะครับ เงินจะคูณสองมาเลยสิบบาทจะขายได้ยี่สิบ เซลล์ อ่า สิบบาทเงินสิบ พับเห็นนะได้ยี่สิบ ใช่ไหมอ่าทีนี้ครับมาลองกับตู้ เอ ที เอ็ม อ่านะห้าสิบ เซล พิมพ์ชื่อของขายได้ครับนี่ได้ร้อยหนึ่ง ครับค่อนข้างที่จะเร็วจิมๆครับแป๊บเดียวก็ร้อยแป๊บเดียวยี่สิบ วิธีที่เร็วที่สุดนะครับ ต้องมาเมืองนี้ครับพลาดไม่ได้ครับ เพราะมันมีธนาคารเออในนั้นมันมี ต้องมีตู้เถอะนะโอ้โหสี่ตู้เฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่ได้เอามาตาครับใจเย็นๆครับอันแน่ มึงมาประท้วงเรื่องเงินเดือนใช่ไหมไม่ต้องเลย อ่าโอเคครับผม กำจัดจุดอ่อนไปได้แล้วครับ <coughs> วางเครื่องกัน ติ๊กติ๊ก นะครับผมตอนนี้นะครับ ครับหลังจากคลิปนี้ออกไปนะครับทุกคนจะมารวมตัวที่นี่นะครับเพื่อมาหาเงินนั่นเองครับผมโอเคครับกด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 นี่ ยี่สิบ ยี่สิบ นี่สองร้อยนะครับอ่าอันนี้ร้อยเอง อันนี้ขายได้สองร้อยจริงๆอ่าใบเดียวเนี่ย เนี่ยได้สองร้อยเนี่ย สองร้อยห้าสิบด้วยโบนัสอ่ะเฮ้ยใครมาวะ เออสิบนะโอ้กดทั้งวัน รู้อย่างนี้อยู่ทั้งคืน นี่ครับลองต่างไปก่อนเดี๋ยวผมจะลองทำงี้สัก สองสามรอบนะครับมันมีดีเลยวะ <coughs> ดาบไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า โอ้ห้าบาทห้าบาทยังตกครับเหรียญก็ตกได้นะบอกไว้เลย กดไปเรื่อยกันตึ๊บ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  อ่าครับผมสังเกตได้ว่าเดี๋ยวใส่กระเป๋าก่อนสังเกตได้ว่าผมใช้เวลาไม่ถึง สามนาทีได้นะ ผมมีแบงค์ร้อยอยู่ทั้งหมด ห้าใบ ผมจะขายแบงค์ร้อยนะขายแบงค์ร้อยห้าใบเลย แบงค์ร้อยห้าใบ พระเจ้าผมได้เงินพันสองครับ ซึ่งจะบอกเลยว่า สามารถซื้อปืนซื้ออะไรได้เยอะแยะเลยแจมแมว เอาซะ กูไม่มีเดือนหน้านี่คือแบบไม่มีนี่เลยอะ ไม่มีเงินจ่ายค่าเซิร์ฟเลย โอเคนะครับก็จบแล้วนะครับวิธีนี้ กับการหาเงินสามวิธีด้วยกันครับรวยครับ ครับผมต่อไปครับเป็นเรื่องที่สองครับวิธีดูของครับว่ามันเลขอะไร นั่นเอง เอานะครับ ขั้นแรกเลยครับผม เราจะต้อง เข้าเว็บครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับอ่าเว็บก็คือ เว็บมีมันจะเข้าเว็บจะเป็นอย่างนี้ เราสามารถดูได้ว่ารหัสของมันคืออะไร อ่าใช่ไหมแล้วก็ คือใครดูไม่เป็นนะแนะนำให้ดูฝั่งขวาครับ ก็จะจัดหมวดหมู่ไว้แล้วนี่ เห็นปะ อันเนี้ยผมจะคลิกคำว่ามันมองไม่เห็นเมาส์เนาะเดี๋ยวทำให้มันเห็นเมาส์กัน โอเคครับผม อ่าเหมือนจะเห็นเมาส์แล้ว ผมจะคลิกคำว่ากันตรงนี้นะหมวดหมู่กัน ครับ ตรงนี้ครับ เป็นปืนหมดเลยครับ เลขพวกนี้ลองเสกดูมาเล่นได้หมดเลย คือเขาจะแบ่งหมวดหมู่ไว้แล้วครับมันทำให้มันง่ายครับต่อการค้นหานั่นเอง โอเคนะครับ ส่วนใครแบบว่า เฮ้ย กูยังไม่รู้อีก กูนี่ดักดานมากเลยครับ อ้าว เออก็มีวิธีเช่นกันนะ สมมุตินะยาเข้าตัว ถือของไว้ในมือครับ พิมพ์ I I enter นี่ครับ ขึ้นมาเลยครับในเซิร์ฟ นี่ครับ ชื่อคือ Chainsaw อ่า นี่คือ description คือคำอธิบายนะครับ อ๋อ เอาไว้ ตัดต้นไม้ให้ตาย โอเคครับผม เลขครับ สี่เก้าศูนย์ ชนิดครับ เป็นอาวุธโจมตีระยะใกล้ครับผม ครับผมจะเสกเมเปิลมาลอง test ดูบ้าง ไม่ใช่แล้วครับ เอาเป็นเลขเลย แต่ผมรู้เลขแล้ว อ่า โอเค ก็ I I เหมือนเดิม เห็นไหม ก็ขึ้นละ บอกหมดทุกอย่าง ชนิดคือปืน ถ้าพวกเงินนี่คือคุณต้องไปเปิดดูหน่อยแล้วกัน เพราะว่า ก็ไม่รู้จริงๆครับ แต่ถ้าเกิดยังแม่งยังไม่เข้าใจอีกก็คือ ยังหาไม่เจออีกก็เนี่ยครับ Ctrl F ครับ มันขึ้น มันจะขึ้นมุมขวาบนแล้วพิมพ์ไปเนี่ย ผมมันผมอยากได้ได้อะไรวะ กิซซี่ G R I Z Z นี่ อันนี้ magazine คือลูกมัน เปลี่ยนไป อันนี้เป็นปืนมันเห็นปะหาไม่ได้ยากเลยครับ โอเคนะครับ ก็ เป็นเรื่องสุดท้ายครับ เรื่องนี้ครับ เขาขอมาครับ คือ ทันแดน นี่ครับ ปรับยังครับ ที่เก็บเสียงอ่ะ เออ ที่เก็บไม่แตกอ่ะ เมื่อจะได้นะ ไฟ โอเคครับ เดี๋ยวคืนนี้ทำให้ครับ แล้วก็ผ่านมาสักสองสามวัน แล้วเขาก็มาทวงอีก จนวันนี้ก็ว่างแล้วครับ ก็เลยมาทำครับ แต่ทำมานานแล้ว ก็ทำไม่ได้ครับ ทำได้แค่นี้ครับผม อ่า ผมจะให้ดูนะ ผมจะเสกปืนมา เขาบอกที่เก็บเสียงเนาะ อ่า นี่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  เดี๋ยว อันนี้คือ ถ้าเกิดเป็นพวกกระสุนไม่จำกัดอยู่แล้ว มันจะไม่มีวันพังอยู่แล้ว ผมจะปิดก่อน ปิดไปให้กระสุนมันมีจำกัดแล้ว สังเกตให้ก่อน ว่ายิงแล้วมันพังได้เดี๋ยว ครับ แล้วใครยิงกับผมนี่ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่ามันยิงแม่นเองครับ ไม่ได้แบบว่ามานั่งโปงนั่งโปนะครับ ไม่ต้องมากล่าวองกล่าวหาผมครับผม เพราะผมไม่ชอบใช้ครับ สนับสนุนให้คนเขาไม่โปรครับ ตัวเองมานั่งเล่นโปรทุเรศมาก อ่าครับ แตกแล้วครับ แตกแล้ว กดดู ก็แตกครับ วิธีง่ายๆครับ คือคลิกเอาออกครับ คลิกใส่ไหม นี่ครับเต็มแล้ว เฮ้ย ปล่อยไป โอเคครับผม นี่ครับ คลิกออก คลิกใส่ใหม่ ใช่ ถ้าเกิดมันยังไม่แตกอะ ก็ทำได้เหมือนกัน นี่ ง่ายๆ นี่ครับ มันจะไม่มีมันแตกให้ละ ผมทำได้แค่นี้แหละ พัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตุ่ม ตายไปแล้ว โอเคครับผม แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับ ขอเอาตัวเองออกจากแอดมินกัน โอ้ยเนาะ ต้องมานั่งดูอีก อ่าโอเคเดี๋ยวเอาตัวเองออกจากแอดมินครับ โอเคครับตอนนี้ผมไม่ได้เป็นแอดแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าผมไม่สามารถเสกของได้ครับผม ไม่สามารถฮิวได้ แต่ผมต้องเป็น วี ไอ พี สักขั้นหนึ่งก่อนครับเพราะฉะนั้น ผมจะให้ตัวเองเป็น วี ไอ พี หนึ่ง แอปเบลไปทันที โอเคนะครับ อ่าครับผมเป็น วี ไอ พี หนึ่งละ คือ วี ไอ พี ตั้งแต่หนึ่งถึงสุดท้ายนะที่ผมทำไว้คือทุกๆคำสั่งใหม่นะครับทุกๆสามสิบ วินาทีเอ้ยไม่ใช่สามสิบนาที พวกคุณจะสามารถเสกรถได้ ได้ไงเนาะกูเสกเครื่องบินได้ทุกๆวิอยู่แล้ว อันนี้คือไม่เหมือนกันครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไง กลับไปที่หน้าไม่ใช่ครับอ่าหน้านี้ครับ กลับมาที่หน้านี้แล้ว คือผมจะให้ดูว่ารถที่เอ้ยเครื่องบินที่คุณเสกได้คือก็จะมีคิดคิดนู่นคิดนี้ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมจะหา ไอ้พวกเครื่องอันนี้เป็นพวกเครื่องยนต์ คือคุณสามารถใช้คำสั่งเสกรถ อะไรก็ได้ครับที่มีในเกม นานอะไรก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะลองหา เอาไปเลยดีว่าที่มันมีขายนะ นี่เลย ไอ้รถที่มันแบบลอยน้ำได้นะเลขห้าสาม โอเคครับผมกลับเข้ามาในเกมครับ อ่าผมจะ แซดวี ห้าสาม enter ปึ้งครับเสียตังค์ อันนี้คือเสียตังค์เอ้ามันต้องอันนี้ครับเขียนว่าคุณไม่มีตังค์ห้าพันเพื่อจะใช้คำสั่งนี้คำสั่งนี้ก็ใช้ตังค์เหมือนกันครับแล้วก็ต้องใช้เวลาด้วยครับครึ่งชั่วโมงแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีตังค์ ครับปกติก็ไม่มีตังค์แล้วครับในเกมก็ไม่มีตังค์ชีวิตจริงก็ไม่มีตังค์ อ่าครับผม ขออนุญาตเสกตังค์ให้ตัวเองสัก ห้าหมื่น โอเคครับเช็คก่อนเช็ค ห้าหมื่นแล้วโอเคแต่ผมคิดว่าผมไม่น่าจะทำห้าพันมั้งไอเสกรถพิเศษเนี่ยจะขอคิดอีกทีว่าจะเอาเป็นราคาเท่าไหร่แต่ตอนนี้ห้าพัน อ่าครับผม เอาครับผมจะแซดวีเลขห้าสาม enter เปี้ยงครับตังผมลดไปห้าพันครับได้รถมา ครับผมอ่าตังลดห้าพันครับผมแล้วผมจะลองเสกใหม่ห้าสามเปี้ยงแม่งรอไปพันกว่านาทีครับครึ่งชั่วโมงครับผม พันกว่าวินาทีครับครึ่งชั่วโมงอ่าครับผม คือคุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณอยากได้รถอะไรออกมาที่ยังไม่มีขาย แต่คำสั่งพวกนี้นะครับจะสามารถใช้ตั้งแต่ อี พี หนึ่งยัน อี พี หก เท่านั้นนะครับ user ธรรมดาไม่สามารถใช้ได้นะครับอ่าครับผม ก็คงต้องบอกว่า จบการ อัปเดตครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
'Cause baby, I can build a castle out of all the bricks they threw at me. And every day is like a battle, but every night with us is like a dream.